กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่าวเตียงก็มีภารกิจนั่นแหละมีชาวบ้านแนะนำมาว่ามีครอบครัวหนึ่งเพิ่นค่อนข้างค่อนข้างที่จะขัดสนเนาะเพิ่นรับจ้างไปเรื่อยๆนะเผาสวนอ้อยสวนถากหญ้าในสวนอ้อยนี่แหละพี่น้องถากหญ้าในสวนอ้อยสวนมันไปให้เขานี่แหละพี่น้อง เพิ่นก็ทุกข์ยากหั้นแหละเนาะแต่ว่าตอนนี้บ่เตียงก็มาฮอดแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิเข้าไปถามเบิ่งเพิ่นชื่อหยังจั่งใดความเป็นไปเป็นมาจั่งใดเนาะอยู่บ้านแก้งเฮดเมืองไชยบุรีแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเดี๋ยวอ้ายเพิ่นกับเอื้อยเพิ่นก็นั่งอยู่หั่นสบายดีเอ้ย
สบายดี
สบายดีอันอันนี้หม้องอยู่หม้องเช่าบ่นี่ฮะ
โดย
โอ้คือเฮ็ดสองกระต๊อบแล้วบัดนี้
สองแล้วลูกสองสามคนเลย
อื ม
ลูกแน่พ่อแม่แน่เลยนะ
อันอันอ้ายอ้ายชื่อหยังนะ
ชื่อไก่
ชื่อไก่
เอ้ย
เอ้ยได้ใช่
แคน
ซื้อแคน
ชื่อแทน
อืม
แม่น
อายุจักปีเนี่ย
อายุค่อยชี้เพิ่นได้ชี้ชิบเฮาชี้ชิบสาม
สี่
อืมสี่สิบกับสี่สิบสาม
โดย
อันมีคนแนะนำมาว่าอันนี่หม้องเจ้าอยู่เจ้าเช่านี่มันเพิ่นว่าครอบครัวเจ้าหันลำบากบ่หรือว่าจั่งใดทุกข์ยากซะบ่
ทุกยากหั้นแหล้วลูกเอ้ย
และทุกข์ยาก
อยู่เฮือนอยู่บ้านก็บ่มีไร่บ่มีนาบ่มีเฮือนบ่มีชานแล้วก็ไปตั้งแต่สิบปลายปีแล้วได้มานี่ได้
เออ เออๆอืมแล้วบัดนี้อยู่บ้านอยู่มาแต่บ้านอื่นบ่
มาแต่บ้านอื่นบ้านโพนแพง
บ้านโพนแทงเมืองหยัง
เมืองอาจสะพร
เมืองอัจฉพรพู้
แม่น
โอ้แหละมาแต่หึงแล้วบ่มาอยู่นี่
อันสิบ
สิบสี่ปีแหละ
สิบสี่ปีแล้วลูก
สิบสี่ปี
แม่นแต่ลูก
โดย
ปอ
ยังน้อยมาหั่น แต่ลูกยังน้อยหมดทุกคน
มันอยู่ไปแบบซี่บ่แต่ละมื้อฮะ
อยู่ไปในนี้แหละลูกเอ้ย
โอ
นี่ได้
้แบบอันมามาเผาอันนี้บ่มา
บ่ได้เผา
มา มามาอันถากหญ้าสวนอ้อยนี่
มา มาเฮ็ดมาเสียหญ้าซื่อๆบ่ได้เผา
มาเชียหญ้า
แบบมีงานบ่อนเฮ็ดแล้วไปเฮ็ด
เพิ่นให้แนวใดเนาะ
เพิ่นให้หั่นตัวใดก็เอาเฮ้ย
ไร่หนึ่งสามสิบเจ็ดพันห้าร้อย
เดี๋ยวนี้ฮะ
ไร่หนึ่ง
เขา
อืม
สามสิบเจ็ดพัน
จ้างเป็นไร
โดย
เขาจ้างเมา
มื้อหนึ่งได้จักไร่
โอ้ยบ่ฮอดไร่แล้ว
บ่ฮอดไร่ซ้ำ
มันหญ้าหลายเออเกินหญ้า
หมอ
อื
เกินแหละ
ก็เฮ็ดไปนี่แหละ
ม
เฮ็ดไปตามบ่มีแล้วลูกเฮ็ดได้
ไร่หนึ่งสามสิบเจ็ดพันห้าร้อยเนาะพี่น้องประมาณร้อยกว่าบาทน้อยๆนิดๆนั่นแหละโอ้ยยังมีหาลงหาร้อยอยู่โอ้สองคนนี่ก็บ่ได้มื้อละไร
แน่
บ่ได้
บ่ได้ได้
ป้ามื้อสองคนนี่เฮ็ดงาน
เฮ็ดอะไรก็บ่ได้
มือ
ยังบ่ได้มื้อละร้อยบาทเนาะพี่น้อง
มือหนึ่ง
นี่ก็ทิศหนึ่งแล้วนี่
ครึ่งเท่านั้นแหละครึ่งรองเท่านั้นแหละ
ทิศหนึ่งอยู่พอว่าช่องไหลนั่นน่ะ
โอ
บ่ฮอดไร่ดอกแต่แต่ร่องหนึ่งก็ยังบ่สุดนะ
้ โดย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 
ครึ่งหนึ่งเท่านั้นมือหนึ่ง
อย่างเมื่อบ้านเมื่อเฮือนก็บ่มีบ้านอยู่ก็อยู่ไป
เมื่อยังเมื่อบ้านก็ บ่มีเหือนบ่มีซ่านบ่มีไร่บ่มีนาล่ะ
โดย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 อืม อยู่เรือนก็บ่มีหยังเนาะ
บ่มี
บ่มี
อืม แต่ไปแบบนี้เรื่อยๆบ่
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆแล้ว
ไปเอาเมียเนี่ยเราพากันไปเรื่อย
เออ
แต่ลูกยังน้อยได้มาเลย
อ๋อ
เออสิบปลายปีแหละ จนลูกใหญ่อยู่พี่หมด
เพิ่นจ้างแล้วก็ไปมีบ่อนจ้างแล้วก็ไป
บอนมีบอน
หมดอยู่นี่แล้วก็ไปหาอยู่พุ่นไปต่อไปแล้วเฮาเฮาบ่ได้เผาเด้เฮาแบบหับเมาไปเรื่อยๆนะ
ไปหาบอนใหม่อีกไปต่อเรื่อยๆนะ
อ๋อ
เออแบบหาเมานะ
ไล่ก็พอชำนาญเลย
อืม
พอได้กินข้าวกินน้ำพอได้แล้ว
อืมพอได้กินเขา
อ๋อ พอได้ซื้อข้าวกิน
อ่า
อันนี้ก็
นี่ก็บ่ทันยืมน้ำหมู่
ยืมนำสาวเพิ่นได้นี่
นี่ก็เพิ่นให้อีกครั้งหนึงเด้ชาวฮาโลเลยเด้
อื ม
อ่า
มันบ่ทันเด้ ว่าเพิ่นว่าให้เบิกอยู่บ่กล้าเบิกยานบ่แล้วแล้วก็เฮ็ดเพิ่นสิได้จังได๋แล้วก็แทกวัดแล้วให้แล้วก็
โด
เอากินไปแบบนั้นแหละเฮ็ดได้มัน
อ๋อ เออๆๆเนี่ยพี่น้อง
นั่น เลย
จะมีลูกจักคนเนาะ
ลูก หก
หกคนลูก
หกคนพู้
อ่า
อยู่นำกันนี่
เอาเมีย
บ่อยู่ในชามก็เอาเมีย
เอาเมียสาม
คนนึง ผู้หญิงกันเอาผัวอยู่เฮือนผัว
ผู้ชายก็
ผู้นั้นก็อยู่เฮือนพ่อเฒ่าเขา
เมื่อเฮือน อยู่เฮือนแม่เฒ่า
อื มได้ลูกหกคน
อยู่เฮือนพ่อเฒ่าเขา
เออ
ก็ได้อยู่พี่หมด
ได้อยู่ในสวนอ้อยแบบนี้
แม่นเอาเมียก็เอาอยู่นี่
เออ
แล้วก็เขาเมื่ออยู่เฮือน ลูกเฮือนเมียเขา
ป๊าดตั้งแต่แบบว่า
ตั้งแต่บุกเบิกใหม่นี่แหละ
ตั้ง เออตั้งแต่อยู่นำกันเป็นครอบครัวแล้วก็ไปแบบนี้ตลอดเลย
แม่นไปโลดบ่ได้อยู่
ป๊า
อยู่นำ
เอาไป
ด
ลุงไง ช่องพี่เฮ็ดน้ำเพิ่นบ่ไหวแล้วโอ้ยไหวแล้ว เพิ่นก็หาเงินซื้อดินซื้อดอนเด้อเฮาหาบ่เป็นเฮาบ่เป็นหยัง
โดย อื
ก็พากันไปแล้วเ
ม
ไปเฮ็ดแบบนี้แหละแบบนี้แหละ
ฮ็ดได้
เจ้าๆๆ
แบบนั้นคอย
ข้าวกระสอบหนึ่งเท่าใดอยู่นี่
ลูกก็
สอบหนึ่งสี่แสน
สี่แสนพู้นบ่
โดย
ป๊าด
แพง
โต
เดือนหนึ่งหันกินข้าวฮะสองสอบเดือนหนึ่งฮะ
ดีว่า
คือพิลึกแท้
มันขึ้นได้เดี๋ยวนี้
ค่อย บ่ได้เงินนำตะนี้แหละแต่ละมื้อนี่
อืม อืม
เจ้าเฮ็ดก็พี่เป๊ะเป๊ะเป๊ะใช้ค่าเข้าหั่นแหละ
บัดนี้อยู่ในกินได้หาได้ได้กิน
ก็หานี่แหละหาปักหาหญ้าเขียดครับไปนี่แหละ
หาน้ำหมอกน้ำไม้น้ำนี่แหละ การเขียดการนั้น
อื ม
หากินแบบนี้
หาน้ำหมอกน้ำไม้กิน
โดยๆๆๆ บัดอันนี้หม้องอยู่หม้องเซานี่ เราเฮ็ดเอาเองบ่เนี่ย
เฮ็ดเอาเองนี่
เฮ็ดเอาเอง
หาไม้หาตอก
อ๋
ส
แล้วเฮ็ด
อฝนตกมันบ่เปียกเบิดบ่
เพิ่นเพิ่น
เออก็เปียกแล้ว
เออเปียกอยู่แล้วอยู่ไปเฮ็ดได้
มันสอดแล้วคือเอาอันนี้นี่
อื
มันก็สอดแล้วมา
ม
เพิ่นให้จังที่เก่านี่
หาหยิบฮะ
ห้าหกแผ่นก็เอาได้เด้อหัวไปนำแล้ว
มันก็สอดนี่
โดยหญ้าเอามาใช้หญ้า
เกี่ยวแล้วนี่แหละ
เกี่ยวน้ำมันนี่แหละลูกเอ้ย
เออ
ทั้งเกี่ยวหญ้าแน่ทั้งเชียหญ้าแน่ เห็นไหม
โดยโดยโดย
บ่ได้อยู่บ่ได้เช่าแบบนี้แหละ
เฮ็ด
อ้าวเว้าใจหัวหน้าเพิ่นว่าเขาอยากอยู่บ้านแน่บ่มีวันอยู่จักเฮ็ดได้ว่าจะพักแลเฮ็ดเวียกก็เมื่อยแล้วเอาแฮงมา
เมื่อยแล้วลูกเอ้ย ไปตั้งแต่
อื
ชู้ได้
ลูกยังน้อยอยากเมื่อ
ม
อยากยอมแล้วได้
อยู่ บ่มีบ่อนอยู่แหละ
เขาก็แก้คิงไปแล้วก็
เฮาก็เฒ่าแล้วลูกก็ จนใหญ่อยากเมื่ออยู่บ้านอยู่ช่องคือกันเมื่อยแล้วเฮ็ดเวียกก็ไป
โอ
เฮ็ดได้ได้บ่มีบ่อนก็อยู่ไปนี่แหละ
้ บ่มีหยังเลยบ่อยู่บ้านพุ่น
เออบ่มี
บ่มีลูก
เรือนชานก็บ่ได้มีบ่ตอนนี้
บ่มีเฮือน
บ่
อ้าวแต่ก่อนเด้ซะ
แต่ก่อนนี่อยู่นำลุง
ก็ อยู่นำแม่เฒ่า
เออ
แถวแม่เฒ่าก็ตายหมดลุงก็ตายหมดแล้วก็
ตายหมดพ่อแม่ข้อยก็ ตายหมดแล้ว
เอ้า
แต่ก็ยังนำแบบลูกหลานเพิ่นน่ะเพิ่นอยาก
ยัง
บ่อยากให้อยู่แล้วนี่ดินเล็กๆน้อยๆแหละ
อ
ดินบ่หลายดินื
วางไปแล้วเฮาก็
ม
น้ำอายน้ำนองก็
คอยชีวิตอยู่เฮือนเฒ่าเด้ออยู่นั่นน่ะพ่อบัดคิดเมียเมื่อเฮือนเอาเมื่อแม่หันเมื่อเฮือนแล้วบ่มีดินอยู่เฮือนเพิ่นก็ อยู่เฮือนแม่เฒ่าคือเก่าแหละ
ดิน หน่อย
ก็ลูกหลานเขาก็นี่ก็เจ้าวิทย์เลยแหละเขาก็ไล่นี่แหละ
โอ
แบบนั้น้
ไป
ก็บ่มีแล้วก็
แบบบ่มีแล้วมันนี่
บ่มีแล้วก็เร่ร่อนมาแบบนี้บัดนี้
เดี๋ยวเดินไปแล้วแหละ
อ่า
โอ้เจ้าเจ้าเจ้า
เขาก็ แบบนั้น สิหาบ้านอยู่แหละเจ้า บ่ได้เงินแล้วก็อยู่ไปแบบนี้แหละ
สิให้
หลงในป่าแบบนั้นนะ
ลูกนี่ช่วยได้
อืม ที่ดินอยู่พุ่นประมาณเท่าไหร่เนาะตอนสำปลูกเรือนได้นี่
กันว่า
สองสามหมื่นนี่ได้บ่
เออก็ได้อยู่ก็บ่กว้างเนาะ สองสามหมื่น
อืม
ได้อยู่จับนั้น
โอ้เจ้าเจ้ามันไปทางไหนบ้านเจ้า
ขึ้นเลขชิปนี่เลยเด้ฮอดบ้านคำใกล้คำรถ ฮอดบ้านพระพรแวบงควานี้
ขึ้นเลขสิบพุ่น
เลขชิปนี่
สิบ
อืมกายพนมพรอีกบ่
กาย
ปาดโต
แวกตัวน้ำพรแวบงควานี่ขึ้นมาตัวนี้
ห้องเบิ่งครัวหั่นซัดไปพุ่นอีกโอ
เออแวบงควาเออชัดไปพุ่นเลย้ ไอ้บนฮอดพุ่นชามแยกแวบงชายนี่ก็ตรงไปเลยมันนี่
ปาดโตไกลเติบอยู่เด้เนาะ
ไกลแล้ว
เออ ว่าสิใกล้ก็ก็คือว่าขี่รถจักรก็ชั่วโมงเดียวได้
<laughs> อ๋อ
น้อง มันชั่วโมงเดียวฮอด
อ๋ออยู่ทางพุ่นเนาะ
เออ
โอ
พูน้
บ้านฮะ
เออ
โอ้พี่น้องเอ้ยแล้วก็ เร่ร่อนมาสิบกว่าปียัง
สิบ
เออสิบสี่
ปีแล
ยังตั้ง้
วสิบ
ปี
ยังตั้งตนตั้งตัวบ่ได้
สี่ปี
ยังบ่ได้เดี๋ยวนี้
ยังบ่ได้
อ่าก็พอได้ชื่อข้าวไปกิน
พอ
เออเออ
วันๆเนาะ
พอได้ซื้อข้าวนี่แหละลูกเฮ็ด
พอได้พอได้กินเข้ากับข้าขาดไปขั้นไปเลยว่าพ่อ
เออ
ข้าวก็ยังบ่พอกิน
ก็บ่พอ
ยัง
ช้ำนะ
เออ
บ่พออันนี้ก็ยืมน้ำเท่าเพิ่นมื้อชื่อนี่ยืมน้ำเรา
อื
อ่า
ม
แล้วก็คำเงินนี่คันว่าเบิกก้อนผัดยันบ่แล้วหั่นแหละลูก ยังหลายยาหลายเออบ่กล้ายืมบัดนี้บ่กล้าเบิกก่อน
โดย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  อ๋อ เจ้าเจ้าเจ้า อืม
สิให้ได้ว่ะ
เนาะ ลูกก็ตั้งหกคน
โดย
เออ มีแต่ผู้ชายมันยิ่งหนึ่ง
นี่เนาะพี่น้องสิพา หม้องเพิ่นอยู่เพิ่นเซาก็ได้ อะกระสอบนี่เอามาแต่ไสนี่
ก็ชอบนี่นะ
ชอบบริษัทเพิ่นเล็ก
บริษัทใจปุ๋ยแล้วก็เอาเลย
ใช้ปุ๋ยแล้วก็เอามาเฮ็ดแอมพาไปนั่นแหละ
ฮะ
โอ้ผ้าเรือนก็เอากระสอบ
แต่เดี๋ยวนี้ก็วิตายุ
อ่า
กระสอบเฮ็ดเนาะพี่น้อง
อืม
นี่ดิ โอ้ อยู่มาแบบนี้สิบปลายปี ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆหมดเขตนี่ไปทำเขตนั้น
ไปเรื่อยๆนี่จ้ะ
บ่ก็บ่เป็นเป็นมื้อใครอยู่เนาะจ้างก็
มีไปเขตนั้น เออเป็นมือตะกี้มันมีเป็นมือเดี๋ยวนี้มันมีเดี๋ยวนี้
มื้อเท่าไหร่เพิ่นจ้างตะกี้
ตะกี้
ตะกี้มือ
ไล่หนึ่งชาวห้าเอ้าวันหนึ่งชาวห้า
มาเช้าหาตะกี้
อื
เดี๋ยวนี้มันเขาบริจาคในวันแล้ว
ม
เขาจ้างเมาเดี๋ยวนี้
จากเมา
มื้อหนึ่งแต่ก่อนน่ะมื้อหนึ่งยี่สิบห้าพันก็
เออ
ประมาณ แปดสิบเก้าสิบบาทพี่น้องยังบ่ฮอดฮอด ร้อยบาทเนาะมื้อหนึ่งค่าแรงพี่น้องเอ้ย
แม่น
เอาหยังสิพอกินซื้อข้าวยังบ่พอกินเนี่ยเนาะ
เออ
โอ
พอเฮาลูกหลายคนนั่นยังบ่พอ
้
ไปใส่ไรเลยก็อยู่ไปแล้ว
อืม
นี่
น้อยไล่ไปจาก
นี่ยังว่าลูก
คนไปชำนั่นก็เฮ็ดไป
ผู้ผู้ใหญ่หันเขาเอาเมียแล้วก็เมื่อเฮือนเมียอยู่เฮือน
พอได้ยินกิน
อืม
เมีย ใครแน่ยังแต่สามคนนี่นี่อยู่นะแม่นะ
อืม ยังผู้หญิงหรือผู้ชายอยู่นำเจ้าเดี๋ยวนี้เนาะ
มีแต่ผู้ชายหมด
ชายหมด
เออลูกผู้ชายเบิด
มียิง ลูกผู้ชายยิงเดียว
หญิงผู้เดียว
มีแต่ชายสี่อันห้าคนมีแต่ชาย
อ๋อ
ยิงเดียว ยิงหนึ่ง
พี่น้อง <laughs>
ลูกก็ได้บ่ได้เรียนบ่ได้ทำไปช่างบ่เป็นเจ้าได้ชื่อบ่มีความรู้เลยอยากไปไสก็เออ
อืมบ่มีเนาะ
ของมาแต่น้อยแหละบ่ได้เข้าเรียนเลยนะ
นี่ อยู่ดงอยู่ป่านี่เฮียนจ้ะ
เออมาแต่ลูกยังไง
บ่ได้ร่ำบ่เรียนมันบ่มีเนาะ
บ่ บ่จักเลยบ่เป็นหยังเลยลูกอ่ะ
เออ
ก็อยู่นำแม่นี่แหละอยากไปไสเขาก็บ่บ่พาไปบ่มีหยังบ่เป็นหยัง
เจ้าๆๆ
เป็น เชาะหนังสือไปจังแล้วก็อยู่นำแม่นี่แหละเฮ็ดนำแม่นี่แหละ กินหยังก็กินนำกัน
อืมเจ้าๆๆเอาเดี๋ยวเราสิเอาเงินให้ ก่อนเด้อช่วยก่อนเพราะว่า
โดย
อันพอได้อันซื้อข้าวก่อนเบื้องต้นหั้นแหละเนาะ
โดยโดย
อ่าถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเบิ่งอยู่เพิ่นอยากช่วยหยัง เรื่องอื่นก็จั่งว่ากันอีกทีแต่ว่าเรานี่สิช่วยเบื้องต้นก่อน
โดย
พอได้ซื้อข้าวกินก่อนเนาะ
โดยโดย
อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเราก็สิได้เอาเงินให้มอบให้เพิ่น สี่แสนกีบพอได้เพิ่นซื้อข้าว กระสอบหนึ่งก็สี่แสนเพิ่นน่ะพอดีได้กระสอบหนึ่งนี่เอ้าช่วยเหลือเบื้องต้นก่อนเอื้อย
เธอจะแบบ
อ่าเงินของผู้ใหญ่ใจดีทั้งต่างประเทศเพิ่นน่ะเพิ่นฝากไว้อวยพรให้เพิ่นแหน่ ขอบใจเพิ่นแหน่เว้าผ่านนี่แหละ
ใจขอบใจอยู่ดีมีแห้ง ให้โชคให้มานให้อยู่ดีมีแห้งบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้ให้หั่งให้มีให้ร่ำให้รวยไปมื้อหน้าสบายดี
สาธุเนาะเอา
ขอบใจขอบใจสาธุ
อยู่ดีมีแรงคือกัน
อยู่ดีมีแห้ง
ตอนนี้เพิ่นก็ยังขัดสนหลายอย่างอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ทั้ง เรื่องข้าวเรื่องน้ำข้าวอะไรสำคัญเนาะ
โอ้
ข้าวกิน
ข้าวนี่แหละสำคัญลูก
เข้านี่แหละสำคัญ
เงินทอง ไว้ใช้ไว้ช่วยเวลาเจ็บเป็นเอ็นอุ่นเนี่ยพี่น้องมันบ่ทันเนาะ
บ่ได้เลยลูกเอ้ย ถ้าแต่พลีใช้ข้าวโลด
อื
ว่าใช้ในทงละ
ม
แสนหนึ่งสองแสนบ่มีจะกีบอยู่นี่ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้มีจักกีบบ่เงิน
บ่มีจะกีบลูกเอ้ย
ป๊า
มักพริกแป้งนัวก็
บัดเจ็บเป็นเฮ็ดจั่งใด๋ซะบัดนี้
ปุละนำหัวหน้า ขอนำหัวหน้ายืมนำหัวหน้าเบิกนำหัวหน้าแหละ
ไปเบิกนำหัวหน้าก่อน โอ้
อืมเขาก็ให้อยู่
โดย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 โอ้
อืม เวลาเป็นน่ะ
ยเนาะพี่น้อง
ทุกข์ลียังว่าลูกเอ้ยจนว่าเมื่อยแล้วอยากเมื่อยอยู่บ้านทวนก็ว่าเฮ็ดได้
ผู้ใดอยากช่วยเพิ่นก็อ่าติดต่อหาบ่เตียงได้คือเก่าเนาะทั้งเฟซทั้ง LINE หรือว่าบ่เตียงสิขึ้นเลขบัญชีไว้ให้ท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อเอาโอเคซะอ่าเฮาสิขอตัวกลับก่อนเด้อซะเด้อ
โดยโดยโดย
โดยโดยโดย
เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในสิแวะมาเยี่ยมใหม่เอาเงินไปซื้อกินข้าวก่อนเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยากช่วยจั่งใดก็เฮาสิแวะมาหาอีกรอบหนึ่งเด้อแม่เด้อเด้ออ้ายเด้อ
โดย โดยโดย โดย
จ้า
เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อเจ้า
สบายดี
ก็โอเคเนาะพี่น้องเพิ่นก็
อยู่ดี
ค่อนข้างที่จะลำบากอยู่พี่น้องพาลูก พาเต้ามาดิ้นรน มา สิบสี่ ปี หลังจากอ่ามีครอบครัวแล้วก็ แล้วก็ไปแบบนี้มาโดยตลอดเนาะดินดอนตอนหน้าอยู่บ้านก็บ่มีเพิ่นน่ะพี่น้อง เพิ่นก็ค่อนข้างที่จะลำบากอยู่เนาะ พาลูกไปแบบนี้ตั้งแต่ลูกยังน้อย ลูกหกคนบัดนี้ลูกก็จนใหญ่เบิดพี่น้องเอ้ย ก็โอ้แต่เห็นใจเราอยู่เนาะ คือค่าแรงน่ะพี่น้อง มันแบบว่าเพิ่นเฮ็ดเหมาหั้นน่ะไร่หนึ่งน่ะ เพิ่นเสียหญ้านี่เนาะเสียหญ้าอ้อยนี่นี่ ไร่หนึ่ง ไร่หนึ่งสามสิบ สามสิบเจ็ดพันกีบเอาเอาตีง่ายๆคือไร่ละร้อยบาทพี่น้องไร่หนึ่งเสียหญ้า สองคนน่ะเป็นอาทิตย์หนึ่งเทื่อ อ่าสามมื้อถ้าถึงแล้วไร่หนึ่งสามมื้อจะได้เงินร้อยบาทเนาะพี่น้องสองผัวเมีย อ่า <laughs> สุดยอดพี่น้องเอ้ยสิเอาบัตรกระเข้ากระสอบหนึ่งสี่แสน สี่แสนกีบกระสอบละพันกว่าบาทนั่นแหละ <laughs> หาเงินซื้อข้าวกินก็ยังบ่ทันพี่น้องแต่จะเอาใช้มาเก็บบัดนี้เนาะก็ แต่สงสารเราอยู่พี่น้องเอ้ยก็แต่ผู้ใดอยากช่วยเพิ่นก็ คนละเล็กคนละน้อยก็ได้เนาะบ่เตียงจะขึ้นเลขบัญชีมาให้ท้ายคลิปแล้วก็ ติดต่อบ่เตียงทั้งเฟซทั้ง LINE ก็ได้พี่น้องเราบ่มีดินดอนตอนหญ้าบ่มีหยังจักอย่างตอนนี้แล้วก็สู้ชนมาโดยตลอด ก็น่าสนับสนุนอยู่เนาะเราคนดุคนมันคนอดทนแต่ว่า เราก็บ่มีจักสิเฮ็ดจั่งใด มันค่าแรงมันมันต่ำแฮงพี่น้องเอ้ย ป๊า สองคนนี่ คำสิเต็มที่ก็เฮ็ดได้แต่เดือนพันสองพันบาทเท่านั้น เนาะเดือนหนึ่งมันซื้อข้าวกินก็ยังบ่พอเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ เอาโอเคสำหรับเคสนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้พิจารณาเนาะ อ่า ว่าสิสมควรช่วยหรือบ่หรือจั่งใดก็ขึ้นอยู่กับพี่กับน้องพี่น้องเอ้ย ก็สำหรับบ่เตียงก็ถือว่าเป็นสมควรที่จะช่วยเราอยู่เพราะว่าเราก็คนลุมันแล้วก็สู้ชนชีวิตมาโดยตลอดโดยที่บ่ได้มีเรื่องเกียจคร้านหรือเหล้ายาเข้ามาปนเลยแล้วก็คนสู้ชนชีวิต มาตลอดแต่มันก็บ่รวยเนาะพี่น้องเฮ็ดจั่งใดซะมัน ความจนมันบ่ได้เลือกหน้าคนเนาะ อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้พิจารณาเนาะบ่เตียงก็สิขอตัวลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ